เวลาคือต้นทุนที่สำคัญที่สุด แต่เวลาของเรา บางที มันก็ไม่เท่ากัน นี่สมชายเป็นวิศวกรของบริษัท A สิ่งที่เขาต้องทำทุกเช้าคือการเซ็ตค่าสกรูให้ตรงตามการใช้งาน เยอะ ส่วนนี่สมคิดเป็นพนักงานของบริษัท B สมคิดเริ่มงานแบบไม่เสียเวลา ภาพต่างกันเพราะบริษัท A ไม่ใช้ MYSAVER เพราะเริ่มก่อนเลยทำอะไรได้มากกว่า MYSAVER Smart Screwdriver 5.0 จาก smartcost